แพรวพราว แสงทอง หมอลำซิ่งสาวชื่อดัง เซอร์ไพรส์รถแม่บ้านน้ำตาไหล คงไม่มีใครไม่รู้จักแพรวพราว แสงทอง นักร้องหมอลำซิ่งสาวเสียงหวาน สานต่อความเอนเตอร์เทนบนเวที ผู้ดูแลคณะหมอลำแพรวพราว แสงทอง โดยแพรวพราว แสงทอง เธอเป็นผู้ก่อตั้งและดูแล คณะหมอลำแพรวพราว แสงทอง ก่อนจะมีโอกาสเข้ามาสู่การเป็นศิลปินในค่าย ซึ่งเป็นเวลากว่า 5 ปี ถึงจะได้เข้ามาร่วมงานกัน มีผลงานเพลงดังอย่าง ปล่อยน้ำใส่นาน้อง และผัวไผ่เป็นต้น ล่าสุดแพรวพราว แสงทอง นั้นก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอเซอร์ไพรส์รถแม่บ้าน น้ำตาไหล โดยเธอนั้นได้ออกรถมอเตอร์ไซคันใหม่ให้แม่บ้าน ก่อนกล่าวว่าให้ขับรถไว้ซื้อของเอาไว้ใช้ส่วนตัว ก่อนที่แม่บ้าน จะโผสวมกอดด้วยความปลื้มปริ่มใจ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในน้ำใจกันอย่างมากมาย ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ